สำหรับคนที่ ยังไม่เคยเรียนปัตตาเลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะ คนเพิ่งจะเข้าเริ่มเรียนหรือที่กำลังจะเรียนนะครับ นี่ก็คืออาจจะเป็นอีกหนทางหนึ่งในการฝึกนะครับสำหรับการฝึกด้วยตัวเอง หลังจากที่เราไปเรียนไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชน นะครับ ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการตัด การฝึกในการ เรียนรู้ในเรื่องของการฝึกการเรียนปัตตาเลี่ยนเบื้องต้นนะครับ สมมุติว่าเราจะ ตัดรองทรงนะครับ เป็นการฝึกนะครับเป็นการฝึกไม่ว่าจะเป็น รองทรงต่ำรองทรงกลางรองทรงสูง หรือทรงนักเรียนทรงอเมริกันทรงสมัยใหม่ที่ใช้ปัตตาเลี่ยนวิธีการฝึกนะครับ ผมจะพูดถึงในแง่ การฝึก เพื่อที่จะให้เห็นภาพในส่วนของมุมมองของผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับสถาบันใดหรือองค์กรของรัฐหน่วยงานใด นะครับ ปัตตาเลี่ยนนะครับปัตตาเลี่ยนหวีเล็ก นะครับ หวีใหญ่ หวีเล็กก็คือมันจะเป็นตัวแทน ปลายหวีเล็กก็คือมันเป็นตัวแทน รองทรงต่ำเพราะความสูงมันต่างกันนะครับ รองทรงกลางก็คือ ตัวแทน รองทรงกลางก็คือกลางหวีเล็กนะครับความสูงเพื่อเห็นภาพ รองทรงต่ำก็คือปลายหวีเล็กรองทรงกลางก็คือรอง กลางหวีเล็กรองทรงสูงก็คือหวีใหญ่นะครับ ทำไมต้องใช้หัวหุ่น เพื่อให้เห็นภาพอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ตัดนะครับก็คือเป็นการฝึกเพื่อให้เห็นสรีระว่ารูปทรงก็คือหัวหุ่นเนี่ยมันถูก จำลองมาจากหัวจริงอะฮะมันมีใบหูมีตีนผมนะครับมีลายผมมี หลายๆอย่างที่คล้ายๆกับหัวจริงนะครับ หวีนะครับหวีวิธีการจับหวีนะครับก็คือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ย นะครับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ย ให้เราลองแนบชิดกันอย่างนี้นะแล้วนิ้วชี้อยู่ด้านบน นี่คือสันหวีนะนี่คือสันหวี สันหวี นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง เราจะจับบริเวณสันหวีก็คือเพียงแค่ประคองนะฮะ ไม่ต้องไปออกแรงมาก ให้เข้ามาจาก โคนหวีเนี่ยให้เข้ามาประมาณสักนิ้วกว่าๆนะครับนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ใช้นิ้วชี้ นิ้วชี้นี่ไม่ต้องไปกดนะครับไม่ต้องไปกด จนซี่หวีเอียงอย่างนี้นะไอ้แรกๆไม่เป็นไรแรกๆอาจจะมีลักษณะเกร็งนะครับ แรกๆอาจจะเกร็ง นิ้วโป้ง นิ้วกลางจากบริเวณสันหวีนะนี่คือสันหวี สันหวีก็คือถ้าเป็นแนวนอนหวีในแนวนอนสันหวีก็คือ ตัวนี้สันหวีนี่คือปลายหวีถ้าเป็นแนวตั้งก็คือ นี่คือสันหวี นี่คือสันหวีนะนี่คือสันหวี ปลายหวีก็อยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นแนวนอนนี่คือสันหวีปลายหวีแนวตั้ง ปลายหวี ปลายหวีก็คือสันหวี มันเป็นการตัดในแนวนอนแนวตั้งนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วกลาง ประคองสันหวีนะครับนิ้วชี้ ช่วงแรกๆอาจจะกดนะครับกดจนเหมือนกับว่าเกร็งเพื่อที่จะบังคับ ก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆฝึกไปมันก็จะคล่องเองมันจะเป็นเองโดยอัตโนมัติ น้ำหนักมือกระจายมาที่นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วชี้ ข้อมือไม่ต้องไปออกแรงนะข้อมือไม่ต้องไปออกแรง ผ่อนคลายช่วงหัวไหล่ช่วงข้อมือ กระจายน้ำหนักมา ส่งมาที่นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วชี้นะครับ วิธีการโปรยหวีวิธีการพลิกหวีก็คือ สมมุติถ้าเราตัดไปแล้วใช่วิธีการพลิกหวีนะครับ นิ้วโป้งค่อยๆผ่อนนะนิ้วโป้งค่อยๆผ่อน นิ้วโป้งค่อยๆผ่อนสันหวี นิ้วกลางช่วยประคองนิ้วชี้ค่อยๆเอียงนะครับ นิ้วโป้งก็ดันสันหวีขึ้นเพื่อที่จะพลิกหวีนะครับ นี่คือการโปรยหวีนะครับ มันสำคัญนะครับ ไอ้ช่วงที่เราโปรยหวีนะครับพลิกหวีแบบเนี้ย กระจายน้ำหนักไปที่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับ ข้อมือ ข้อศอกหัวไหล่ไม่ต้องไปออกแรงนะฮะ เพราะมันจะปวด ฝึกไปนานๆเพราะมันจะเกร็งนะครับ ปัตตาเลี่ยน นะครับผมให้เปิดนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องให้เปิดบังคับให้เปิด การเปิดก็คือ ผมจะพูดในเรื่องของการถนอมด้วยนะ การเปิดก็คือห้ามเปิดปักๆอย่างนี้นะก็คือเปิดจะต้องดัน ฟันปัตตาเลี่ยนด้วยเพื่อไม่ ให้การกระแทกตรงขอบตรงนี้มันจะทำให้ ขา ด้านในเนี่ยมันแตกมันร้าวนะครับ เปิดนะครับ ให้ตอนแรกก็คือให้ใช้ปลายหวีกันนะ สันหวีนะให้เราเอียงนะให้เราเอียงสันหวีชิดที่ผมปลายหวีงัดออกนะครับเอียงนะครับเสร็จแล้วก็เราตัดนะครับ วิธีการตัดก็คือ ตัดไม่ต้องไปลากยาวนะไม่ต้องไปลากยาวเพราะว่าอะไร เพราะสมมุติถ้าเราขึ้นทรงใช่ไหม ซี่ของหวีไปจากเส้นผมแล้วเราเอียงปลายหวีออก เราตัดเพียงแค่ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับเสร็จปุ๊บ พลิกหวีนะครับ หวีลงมานะครับ ต่อเนื่องผมยังไม่พูดถึงเรื่องทรงนะก็คือเป็นการฝึกเฉยๆนะครับ พลิกหวีนะโปรยลงมานะครับ ก็คือให้ตัดไปตามตีนผมตัวนี้นะ ให้เราเอียงหวี พลิกหวีไปตามตีนผมตัวนี้นะครับ เสร็จ คือด้านซ้ายของลูกค้าเนี่ย ข้อศอกเราจะยกขึ้นนะครับ ข้อศอกเราจะยกขึ้นนะครับ ก็คือเราจะต้องเอียงไปตาม รูปตีนผมของหัวหุ่นเลยนะ ก็คือฝึกไปนะฝึกไปก็คือเราจะได้ฝึกเรื่องของการใช้ปัตตาเลี่ยนเรื่องของการพลิกหวีด้วยนะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่ฝึกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการพลิกหวีไม่ว่าจะเป็นการ ทำให้มันสอดคล้องกับตีนผมแล้วก็การจับปัตตาเลี่ยนสิ่งเหล่านี้มันจะต้องหล่อหลอมรวมกันในการตัดปัตตาเลี่ยนนะครับ แต่ในส่วนที่ว่าจะไปไถอย่างอื่นน่ะก็ อยากจะไถเพื่อความ แม่นยำหรือเพื่อเป็นการควบคุม น้ำหนักมือก็ทำไปไม่มีใครว่าครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือไปขอหัวหุ่นตัวเนี้ยขอพวกพี่ๆที่เขาอยู่ตามร้านที่เขามีอยู่แล้วแล้วก็ตัด จนมันเหลือสั้นแบบเนี้ย ไม่จำเป็นต้องมีผมก็ได้ครับเป็นโลนๆก็ได้นะครับเพื่อเป็นการฝึกนะครับอยู่ว่างๆก็ทำอย่างเงี้ย เป็นการโปรยหวีนะครับ พลิกหวี หวีใหญ่นะหวีใหญ่ หวีใหญ่ถ้าเราจับแบบหวีเล็กได้ ก็คือนิ้วโป้งนิ้วกลางนะครับจับบริเวณสันหวี เข้ามาประมาณสัก2 นิ้วเพื่อให้มันมา เพื่อให้สันหวีส่วนมุมเนี้ยมันมา ปะทะตรงหลืบของนิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ได้นะครับ มันจะได้ง่ายในการควบคุมปลายหวี ความยาวของหวีใหญ่ที่มันมีความยาวประมาณ8 นิ้วนะครับ ถ้าเรามาจับมินๆอย่างเงี้ยเหมือนหวีเล็ก ยิ่งถ้าเราไม่มีความแม่นยำในการกระจายน้ำหนักมาที่นิ้วมันจะทำให้หนักนะครับ นี่คือการจับแบบนี้เป็นการในการขึ้นทรงนะครับในการขึ้นทรง แต่มันจะมีประเภทหนึ่งก็คือ ให้เราเอาเข้ามาที่ สันหวีตรงโคนตรงนี้ก็คือให้มาปะทะตรงฝ่ามือเลยนะกลางฝ่ามือเลย นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้ง ประคองที่สันหวีนิ้วชี้ประคองที่ปลายหวี นิ้วกลาง ประคองที่ซี่ของหวีด้านข้าง ฝั่งตรงข้ามกับด้านหน้านะครับ เป็นการฝึกนะครับ ก็คือลักษณะเดียวกันเหมือนกับหวีเล็กเลยก็คือเพราะว่าอะไร เพราะว่าทรงของรองทรงเนี่ยมันจะต้องขนานไปกับตีนผมนะครับ มันจะต้องขนานไปกับตีนผม ขนานแบบไหนในเรื่องของทรง มันก็จะมีการจำแนกของเรื่องส่วนทรงอีกว่า ขนานในลักษณะที่ว่าอะไรหน้าเชิดนะครับช่วงโกกหูนี่เอาต่ำหน่อย ช่วงท้ายทอยด้านหลังก็คือให้มันสูงหน่อยไอ้เรื่องนั้นมันเป็นการที่ว่าอะไรผสมผสานในเรื่องของว่าด้วยเรื่องทรงแต่ตอนนี้ก็คือว่าด้วยเรื่องของการ จับหวีพลิกหวี เพื่อให้การใช้ปัตตาเลี่ยนให้มันสอดคล้องกันเพราะว่าเป็นการฝึกใหม่ๆนะฮะ โดยเฉพาะคนที่เข้ามา ในอาชีพนี้ใหม่ๆแม้จะไม่ได้ตั้งใจเรียนนะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่าว่างๆนะครับเพราะว่า ทำผมผู้หญิงทำร้านผู้หญิงทำซาลอน ผมผู้ชายอาจจะไม่ค่อยได้รับแต่ว่างๆมันอาจจะสร้างงานได้ก็ฝึกไปนะ อย่างที่บอกนะ ด้านซ้ายลูกค้าด้านซ้ายลูกค้า ข้อศอกเราจะยกขึ้นนะครับ ด้านซ้ายลูกค้าข้อศอกเราจะยกขึ้นเพื่อที่จะประคองเพราะว่าลุตีนผมอะตีนผมด้านท้ายทอยเนี่ย มันทิ้งดิ่งลงมาแบบนี้ข้อศอกเราต้องยกขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านขวา ลูกค้านะครับ ถ้าเป็นด้านขวาลูกค้า นะครับ ถ้าเป็นด้านขวาลูกค้า พอเราไล่มาใช่ไหมเราไล่มานะครับข้อศอกเราจะเอียงลงมานะฮะข้อศอกเราจะเอียงลงมา นี่คือการวางหวีนะถ้าเราข้อศอกด้านขวาเนี่ยข้อศอกเราเอียงลักษณะของน้ำหนัก นิ้วที่เราจับมาด้านนี้มันจะอยู่ต่ำก็คือข้อศอกเราจะกดลงมา มันอาจจะลำบากนะครับก็คือเราอาจจะพลิกแบบนี้ก็ได้ นะครับเราอาจจะพลิกแบบนี้ นะครับ พลิกแบบนี้ พลิกแบบนี้ มันก็จะมีผลเหมือนกัน สมมุติว่าถ้าเราจับลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมเป็นแนวนอน แนวนอนก็คือการตัดอย่างที่บอกนี่นะเพื่อที่ให้มันโค้งขนานมากับรูปตีนผม เราต้องเข้าไปแล้วก็ตัดทีละเซนหนึ่งมันเหมือนการหาขดลวด เราต้องตัดทีละเซนทีละเซนไม่ใช่ว่า สอดหวีเข้าไปจับนะครับ จับเส้นผมได้3 นิ้วเราอาจจะตัดฟืดไปเลย ตัดได้อยู่แต่จุดที่เล็งเห็นผลก็คือประมาณ เซนหนึ่ง2 เซนแค่นั้นเองอะ เพราะว่ารูปทรงของฐานของรองทรงเนี่ยมันจะต้องขนานเป็นรูปโค้งแบบนี้ นะครับ ทีนี้การตัด ด้านขวาลูกค้า ข้อศอกมันจะต่ำมันจะลำบาก ก็คือจะต้องพลิกหวีให้เป็นแนวตั้ง พลิกหวีให้เป็นแนวตั้งนะครับมันก็คือหลักการเดียวกันก็คือมันจะต้องเอียงออก นะครับเอียงออกเพราะว่าอะไร ถ้าแนวนอนก็คือสันหวีมันอยู่มันนอนปลายหวีงัดขึ้นถ้าแนวตั้ง ก็คือปลายหวีนะครับ สันหวีก็คือปลายหวี ปลายหวีก็คือเหนือปลายหวีเล็กขึ้นไปอย่างเงี้ยก็คือมันจะต้องเอียงแบบนี้เพื่อให้สอดคล้องกันก็คือเรียงแบบนี้นะครับ เพราะมันจะต้องตัดทีละเซนอยู่ดีทีละเซน2 เซนนะครับเพื่อที่จะหักให้มันเป็นรูปโค้ง หักตัวนี้มันก็เหมือนกับตอนเราดัดผม ตอนเราดัดผม ในการแบ่งผม แบ่งในจุดตำแหน่งเนี้ยมันจะต้องหักเพื่อให้มันโค้งขนานกับรูปตีนผม นะครับ มันก็จำลองภาพมาเหมือนกันการดัดผม การม้วนแกนนะครับ วางหวีในแนวนอนวางหวีในแนวตั้งนะครับมันก็หลักการเดียวกัน การเข้าหวีนะครับการเข้าหวี นะครับการเข้าหวีเราจะเข้าหวีในแนวตั้งนะครับ เราจะเข้าหวีในแนวตั้งแนวนอน แนวนอนแนวตั้งก็ได้นะครับ เพื่อให้มันสัมพันธ์สมมุติว่าเราเข้าหวีในแนวตั้งในแนวนอนนะครับ ในแนวนอนด้านขวาลูกค้า เราวางแบบนี้ทีนี้สิ่งที่มัน มีอวัยวะในส่วนที่มัน เป็นตัว กีดกั้นการวางปัตเตเลียนก็คือเราจะต้องเอียงเพื่อที่จะเอียงปัตเตเลียน ให้ขนานกับ ขนานเพื่อที่จะกินเส้นผมที่หวีจับก็คือขนานก็คือ หวีเอียงแบบนี้ในมุมสมมติว่ามุม30-40 องศานะครับ ปัตเตเลียนเราก็ต้องกินในส่วน ในมุมของด้านขวาในมุมของด้านซ้ายนะครับประมาณสักเซนหนึ่งเนี่ย นะครับเพื่อที่จะหักออก นะครับ หักปลายหัก ปัตเตเลียนด้านขวามุมขวาออกเพื่อที่จะ ไม่ให้มันโดนผมด้านบนนะครับ ถ้าในแนวตั้งนะครับถ้าในแนวตั้ง เราจะเข้าด้านนี้ เราก็จะต้องเอามุมด้านขวาปัตเตเลียนนะครับประมาณสัก ความกว้างของฟันด้านนี้ประมาณสัก 6-7 ซี่นะครับ นี่คือการฝึกนะครับก็คือฝึกไป การวางหวีจะวางในลักษณะแนวนอน แนวตั้งนะครับ การหักเหการวางในมุมแบบไหนก็ช่าง มันก็เป็นการ หลบหลีก ใบหูของเขานะครับ แต่ เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสวดทรงของ ฐานผมตีนผมมันจะต้องวางในลักษณะเป็น45เอาสุทธิเฉลี่ยแล้วก็คือ45ไอ้แต่งเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังในเรื่องของการแต่งแล้วมันลบเหลี่ยมจนเหลือ30-20 องศาเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็คือให้วาง45เราจะเข้าแบบไหนก็ได้นะครับมันไม่มีจำกัดว่าจะต้องวางเฉียง45เฉียง80เฉียง135นะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นการบังคับ แต่ขอให้รู้ว่า จุดสัมพันธ์ที่เราสายตาที่เราจะมองก็คือตีนผม ฐานของทรงรองทรงต่ำกลางสูงมันจะต้องขนานกันนะครับขนานในรูปแบบไหน ให้มันขนานโดย ในแต่ละจุด การห่างมันจะต้องห่างในแต่ละจุดเท่าๆกัน หรือไม่เท่าไอ้เรื่องนั้นมันอยู่ที่พอเข้าสู่ในการเรียนรู้ในเรื่องทรงค่อยๆว่ากันนะครับ แต่ขอให้รู้ว่าอันดับสำคัญก็คือ การวางหวีต้องเข้าให้มันขนานกับรูป ตีนผมนะครับ เราจะเอียงแบบไหนอะ ในเมื่อมันหูมันมีเป็นตัว กีดกั้นว่าในการวางหวีหรือว่าการเข้าปัตเตเลียนเราก็วาง แต่จะไม่มีการ กำหนด ในส่วนของผมนะครับผมไม่กำหนดนะครับว่าคุณจะต้องฝึกแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนั้น มันอยู่ที่คุณว่า คุณตัดข้างซ้ายข้างขวาแล้วใบหูเขาอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ เพราะมันจะมีบางคนที่ตีนผมเนี่ยชิดแนบหูเลยนะครับเราก็ต้องใช้นิ้วก้อย นิ้วนาง จับหูเขาพลิกแล้วก็สอดหวีเข้าไปนะครับ แต่นี่คือหัวหุ่นตีนผมมันห่างจากใบหูประมาณเซนหนึ่ง มันก็จะง่าย ในการมองภาพนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วคนบางคนหรือส่วนใหญ่ ตีนผมเขาอาจจะชิดใบหูเลยนะครับบางทีเราอาจจะไม่ต้องวางหวีแต่เราจะต้อง ใช้ปัตตาเลี่ยนเอียงให้มันเหมือนกับเราการสร้างฐานก็คือเอียง45องศาเป็นอันดับต้น นะครับ ค่อยลบกันทีหลังค่อยว่าไปนะครับ เราจะวางในเส้นตรงก็จริงอยู่แต่เราจะต้องบังคับเพื่อที่จะ ให้มันตัดได้และเส้นของขอบฐานต่อเนื่องกันนะครับ แต่ข้อสำคัญก็คือการพลิกหวี นะครับการพลิกหวี การพลิกหวีตัดนะครับตัดเสร็จปุ๊บปล่อยนะครับก็คือให้ตัดลมนะครับ เป็นการฝึก พอเราเข้าใจแล้วเราหลบเลี่ยงได้ใบหูได้มันก็จะไหลลื่นนะครับ ขอให้สายตาเรามองที่ตีนผมนะครับตีนผม เหตุที่ต้องพลิกหวีก็คือพอเราตัดไปครั้งแรกเนี่ยเส้นผมมันแตกตัวเราจะต้องหวีพลิกหวีเพื่อจะหวีนะครับ แต่ถ้าเป็นการพลิกหวีแล้วมันอาจจะหลุดมือนะ อนุโลมช่วงแรกๆเนี่ยอนุโลมให้เนี่ยผมยังใช้เลยผมยังใช้นิ้วมือขวาเลยเนี่ยผมยังใช้มือขวา เป็นการประคองเลยฮะ เพราะบางทีมือเราลื่นมือเรา เจ็บมือเรา เคล็ดขัดยอกอะไรว่าไปนะครับมันอาจจะ ต้องช่วยเพื่อบังคับ ให้มันดูแล้วก็ ง่ายต่อ การใช้มือเดียวนะครับ เพราะบางทีถ้าสมมติว่าเราพลิกไปอย่างนี้ใช่ไหมเราพลิกไปมันลื่นนะครับ ก็คือให้เราใช้มือขวาเนี่ย ใช้แค่นิ้วเพราะว่ามือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยเราประคองปัตตาเลี่ยนอยู่ใช่ไหมเราอาจจะใช้นิ้วนางนิ้วก้อยช่วยด้านซ้ายช่วยมือซ้ายแบบนี้นะครับ เป็นการสอดคล้องกันนะครับ อย่างเงี้ย ผมพลิกแล้วเนี่ยผมพลิกมันจะหลุดมือใช่ไหมมันจะหลุดมือผมอาจจะใช้นิ้วโป้นิ้วนางนิ้วก้อยช่วยประคองนะครับ แล้วก็จัด ระเบียบของนิ้ว ชี้นิ้วกลางนิ้วโป้งของด้านซ้ายที่เราจับ นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับในส่วนของด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังก็คือ ตีนผมส่วนใหญ่ใช่ไหม ตีนผมส่วนใหญ่ก็คือมันตรงนะครับ เราจะวางหวีในแนวนอนนะครับแนวนอนแนวนอนก็คือมันต้องตัดตรงให้มันขนานกับตีนผม หรือแนวตั้งก็ได้นะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือทำไมผมพยายามที่จะ ให้ฝึกในการวางหวีในแนวนอน นะครับ เพราะเราจะควบคุม ของฉาก เราจะควบคุมของความเป็นฉากได้นะครับ แต่ถ้าเราวางในแนวนอนในแนวตั้งใช่ไหม มันจะกดไปอย่างเงี้ย มันจะกดหวีนะครับมันจะกดหวี มันก็เลยไม่ slope ในส่วนของตีนผม แต่ถ้าเราวางหวีในแนวนอนนะวางหวีในแนวนอน วางหวีในแนวนอนปุ๊บเห็นไหม มันจะ slope ได้ระดับองศา กว่าที่เราจะวาง ในแนวตั้งแบบนี้นะแล้วกดอย่างเงี้ย แล้วแรงปัตตาเลี่ยน มันปะทะมันยิ่งจะแอนเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม ปัตตาเลี่ยนปะทะเข้าไป ก็ลองฝึกดูนะลองฝึกดูอย่าไป ซีเรียสมากฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะคล่องเองอะเหมือนเราฝึกการจับกรรไกรในครั้งแรกอะ จับไปจับมาการเก็บกรรไกรมันอาจจะลำบาก ผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็จะคุ้นชินนะ ลองดูนะไม่เสียหลาย